สวัสดีครับ อยู่กับจอ Android Mazda นะครับ เป็นจอ Android 2 ระบบก็คือระบบฟังก์ชันเดิมของโรงงานรถทุกอย่างยังอยู่ครบในการตั้งค่ารถต่างๆนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็จะเป็นระบบ Android นะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับจอตัวนี้นะฮะหน้าจอเป็น 12.3 นิ้วนะครับ ตัวของ ระบบเดิมนี่ระบบเดิมนะครับ ก็ยังทัชสกรีน นะครับต่างๆได้นะ การตั้งค่านะไฟเลี้ยวไฟส่องสว่าง นะครับ แล้วก็ตั้งค่าอุณหภูมิ ตั้งค่าภาษา แล้วก็ตั้งค่าของรถ การเข้า service ของรถต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ อันนี้คือเรื่องปกตินะครับ เมนูปกติของมันนะครับ แล้วก็ถ้ามีระบบนำทางก็ใช้ได้ ระบบโทรศัพท์เดิมนะ แล้วก็ แอปพลิเคชันนะ การตรวจสอบน้ำมันเนี่ยนะฮะ พวก e-loop นะอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนวิทยุแล้วนะครับ ระบบพวกนี้นะครับก็ จะไม่แสดงผลที่จอ Android ไอคอนแบบนี้นะครับ อ๋อแล้วก็มันมีกดตรงนี้ได้อีกนะครับ ก็จะมี นี่นะฮะการบำรุงรักษา เนี่ยการแจ้งเตือนการสลับยางถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูในส่วนต่อมานะฮะส่วนต่อมาก็จะเป็นในระบบของ Android นะครับ Android เนี่ยเราจะเข้าสู่ ระบบของ AUX ก่อนนะครับ แล้วก็แตะตรงโลโก้ Mazda นี้ก็จะเข้าสู่หน้า Android นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นไฟล์วิดีโอ YouTube Google Map อะไรต่างๆได้ ก็จะเป็น หน้าแบบนี้นะฮะ เป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ภาพคมชัดนะครับดูด้านหลังนะฮะ มันจะบาง เนาะ ก็ถือว่า ดูในระดับสายตานะครับ เข้ารูปสวยงาม และที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ติดกล้องรอบคันเพิ่มนะครับ ก็คือเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ นี่กล้องรอบคันก็จะขึ้นนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ก็สามารถทัชสกรีนพวกนี้ได้เห็นไหมฮะ 2D 3D นะครับ ดูใกล้ๆก็ได้นะครับ 3D เนี่ยเห็นไหมฮะ สวยเนียนกริบนะครับ นะ ในหลักประมาณนี้ โอเค แบ็กกลับ จะเป็นกล้องหน้าให้นะฮะตัวเส้นระยะของกล้องรอบคันนะครับ ก็ยังเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้นะครับแบบนี้ เนาะ จะสังเกตเนาะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าให้นะ3 วินี่เราหน่วงไว้นะครับ ประมาณนี้โดยคร่าวๆนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ในหน้าจอของ Android นะครับ ในหน้าจอ Android นะก็สามารถควบคุมผ่านตัว ปุ่ม iDrive ต่างๆ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เลื่อนหานะเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีแอปพลิเคชันฮะ YouTube Music นะฮะ ให้เราได้เล่นนะครับ แล้วก็ YouTube ทั่วไปนะครับ ลูกค้าสมัครเป็นพรีเมียมก็จะไม่มีโฆษณานี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ Google Map Netflix นี่นะครับ Netflix ของลูกค้าสมัครไว้โอ้โหเวลาดูเต็มตาเลยเนี่ย เป็นไงล่ะ ใหญ่มาก โอเค ปุ๊บ Netflix เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดู Google Map นี่ โอ้โห ที่ทำงานของลูกค้า เริ่ม